ทราบกันไหมครับว่าการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ปัญหาสำคัญที่คุณครูมองข้ามก็คือคุณภาพของภาพแล้วก็เสียงที่ส่งไปยังผู้เรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งอุปกรณ์ในการยกระดับคุณภาพของภาพและเสียง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพ มีวิธีการติดตั้งยังไงนั้นไปดูกันเลยนะครับ
การจัดผ้าพื้นเขียวนะคะ หรือว่าสีน้ำเงินเนี่ย เพื่อนำไปเจาะฉากหลังด้วยเครื่องมือโครมาคี เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่น่าสนใจเลยค่ะ เพื่อเพิ่มผู้สอนให้อยู่บนฉากที่น่าสนใจ หรือเข้ากับเนื้อหาในการเรียนนั้นๆนะคะ หลังจากที่เซตฉากเรียบร้อยนะคะ เราก็จัดเตรียมคอมพิวเตอร์ เมาส์ สายไฟต่างๆ มาต่อเข้ากันให้เรียบร้อยเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราก็ควรติดตั้งไมโครโฟน วางไว้ในจุดที่เหมาะสม เซตเสียงให้พอดี ไม่ดังหรือเบาเกินไปค่ะ อย่าลืมจัดแสงไฟนะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวผู้สอนนะคะ ภาพที่เผยแพร่ออกไปเนี้ยจะได้มีความคมชัดสวยงามค่ะ หลังจากที่จัดไฟเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาอัดคลิปเพื่อนำไปตัดต่อใน KINEMASTER ค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปรับชมตัวอย่างวิดีโอจากอาจารย์ดิเรกกันได้เลยค่ะ
สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการตัดต่อวิดีทัศน์นะครับ ด้วยการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KINEMASTER นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
เรียนรู้จบแล้วก็อย่าลืมฝึกทำฝึกใช้กันนะคะ เราจะได้มีคลิปในการสอนออนไลน์ แล้วถ้ามีโอกาสเราก็คงได้กลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย